สวัสดีครับ
กระผม นายสิขเรศ มะลินทา นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาการสอนภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ วันนี้กระผมจะจัดรายการการนำเสนอรายการ Podcast ในรายวิชา จี อี สามสามหนึ่งสี่หนึ่งหก กระบวนการเรียนรู้ Learning Process นำเสนออาจารย์อัญชนาสมดี อาจารย์ประจำรายวิชาครับผม กระผมจะขออนุญาตแนะนำหัวข้อที่กระผมจะมานำเสนอคือ การสื่อสารเชิงประสิทธิภาพ แล้วก็จะมีหัวข้อหลักที่กระผมจะมานำเสนอคือ การประชุมทีม ซึ่งผมขออนุญาตนำเสนอการสื่อสารเชิงประสิทธิภาพก่อนว่ามันหมายถึงอะไร ซึ่งการสื่อสารเชิงประสิทธิภาพหมายถึง การสื่อสารที่สามารถถ่ายทอดข้อมูล ความคิดหรือข้อความต่างๆ ไปยังผู้รับได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย และส่งผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ การสื่อสารลักษณะนี้ไม่เพียงแต่เน้นการพูด หรือเขียนอย่างชัดเจน แต่ยังรวมถึงการฟัง การตีความ และการตอบสนองอย่างเหมาะสมด้วย สรุป การสื่อสารเชิงประสิทธิภาพ เป็นหัวใจสำคัญของการทำงาน การเรียน และความสัมพันธ์ส่วนตัว เพราะช่วยลดความเข้าใจผิด เพิ่มความร่วมมือ และทำให้เป้าหมายสำเร็จลุล่วงได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิผลครับ ลำดับถัดไปคือการประชุมทีมครับ ซึ่งเป็นหัวข้อหลักที่กระผมจะมานำเสนอในวันนี้ครับ มีจุดประสงค์ทั้งหมด สี่ ข้อครับ จุดประสงค์ที่หนึ่ง คือใช้คำพูดที่สุภาพ มีเหตุผล ใช้ข้อเท็จจริงในการสื่อสาร เป็นผู้ฟังที่ดี เคารพความคิดเห็นของสมาชิกในทีม จุดประสงค์ที่สาม การสื่อสารด้วยข้อมูลที่สำคัญตรงประเด็น และข้อที่สี่ กระจายหน้าที่มอบหมายงานอย่างเป็นธรรม และควบคุมองค์ประชุมให้ราบรื่น และอยู่ในความเรียบร้อยมากที่สุดครับ ซึ่งหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของประธานในองค์ประชุมครับสำหรับข้อที่สี่นะครับ ซึ่งทักษะการสื่อสารที่สำคัญสำหรับการประชุมทีมคือ กระผมได้แยกเป็นจำนวน สาม ข้อครับ ข้อที่หนึ่ง การเป็นผู้พูดที่ดี ในการประชุมควรพูดอย่างตรงประเด็น อยู่ในหัวข้อที่กำหนด หลีกเลี่ยงเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือพูดจาเสียดสี เพราะการประชุมนั้นจะมุ่งเน้นเพื่อหาผลลัพธ์ที่ดี เพื่อพัฒนางานร่วมกัน ไม่ควรสร้างความขัดแย้ง แต่ควรมุ่งหาข้อเท็จจริงเพื่อประโยชน์ของทีม ผู้พูดควรสื่อสารอย่างกระชับ ไม่น่าเบื่อ ใช้เทคนิคการพูดที่ดึงความสนใจ เช่น การทอดเสียง การสบตาผู้ฟัง พูดจบแล้วควรเปิดโอกาสให้ถาม ข้อสงสัย พร้อมตั้งสติฟังความคิดเห็นอย่างสุภาพ และควบคุมสถานการณ์ แม้มีความเห็นต่าง เราก็ต้องควบคุมสถานการณ์ของเราให้ได้ ควบคุมอารมณ์เพื่อรักษาบรรยากาศที่สร้างสรรค์ในทีมครับ ข้อที่สอง ทักษะการฟังครับ หากมีผู้ที่กำลังนำเสนอข้อมูลที่สำคัญอยู่ หรือผู้นั้นอาจจะเป็นสมาชิกในทีมที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า หรือสูงกว่า ในฐานะที่เป็นผู้ฟัง ควรให้เกียรติและรับฟังความคิดเห็นของบุคคลเหล่านั้นอย่างตั้งใจ ไม่ควรที่จะยกมือโต้แย้งความคิดเห็นของบุคคลเหล่านั้น ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ ควรให้การนำเสนอนั้นเสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อยนำเสนอความคิดเห็นของตนเอง หรือโต้แย้งในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างเป็นธรรม และมีเหตุผลตรงตามข้อเท็จจริง และอยู่ในประเด็นที่กำลังนำเสนออยู่ครับ ถ้าหากการนำเสนอในประเด็นนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และตัวเราเห็นด้วย ก็ควรแสดงความคิดเห็นที่ดีต่อการนำเสนอนั้น การเป็นผู้ฟังที่ดีควรฟังอย่างตั้งใจ ให้เกียรติ ไม่วอกแวก และแสดงความคิดเห็นต่อผู้ที่นำเสนออย่างมีเหตุผลครับ ข้อที่สามครับ ข้อสุดท้าย การสื่อสารสำหรับประธานในองค์ประชุม ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทีมหรือประธาน ควรจัดลำดับการนำเสนองานอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม ให้เกียรติและรับฟังความคิดเห็นจากทุกคน จัดสรรเวลาให้เหมาะสม และเปิดโอกาสให้สอบถามหรือแสดงความคิดเห็นหลังจากการนำเสนอ โดยควบคุมการประชุมให้ราบรื่น ลดความขัดแย้ง เมื่อเสร็จสิ้นการประชุมนั้น ประธานก็ควรมอบหมายงานอย่างชัดเจนและเท่าเทียมกันกับสมาชิกในทีมทุกคน พร้อมสื่อสารสรุปงานอย่างครบถ้วน เพื่อให้การประชุมนั้นมีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ ลำดับถัดไปจะเป็นตัวอย่างสถานการณ์การประชุมที่ดีครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างในบริษัทแห่งหนึ่งครับ ซึ่งมีทีมงานฝ่ายการตลาด มีการประชุมเพื่อนำเสนอแผนกลยุทธ์สำหรับโปรโมทสินค้าใหม่ การประชุมนี้มีการจัดการที่ดีโดยทุกฝ่ายปฏิบัติตามหลักการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพดังนี้ครับ มีจำนวนทั้งหมด ห้า ข้อครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งคือการเริ่มต้นโดยประธานในที่ประชุม ประธานในที่ประชุมจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวต้อนรับสมาชิกทุกคน พร้อมแจ้งวาระการประชุมที่ชัดเจนครับ เช่น การนำเสนอแผนจากสมาชิกแต่ละขั้น การอภิปรายความคิดเห็น และการสรุปแนวทางการดำเนินงานครับ ซึ่งประธานได้กำหนดเวลาอย่างเหมาะสมสำหรับแต่ละหัวข้อ พร้อมให้ทุกคนทราบล่วงหน้าถึงเวลาและลำดับการนำเสนอครับ ข้อที่สอง การเป็นผู้ฟังที่ดีของสมาชิกในทีม เมื่อมีสมาชิกคนแรก ซึ่งเป็นสมาชิกที่มีตำแหน่งต่ำกว่ากำลังนำเสนอแผนงาน สมาชิกคนอื่นๆ รับฟังด้วยความตั้งใจโดยไม่มีการขัดจังหวะ หรือแสดงความคิดเห็นระหว่างพูดใดๆเลยครับ สมาชิกทุกคนจะแสดงความเคารพด้วยการตั้งใจฟังและจดบันทึกสิ่งสำคัญครับ หลังจากการนำเสนอเสร็จ ประธานจะเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น ผู้ฟังและ แสดงความคิดเห็นอย่างตรงประเด็น เช่น ไอเดียของคุณเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียโปรโมทสินค้านั้นน่าสนใจมาก แต่ผมอยากทราบเพิ่มเติมว่าเกี่ยวกับงบประมาณที่คาดว่าจะใช้นั้น คุณช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ ซึ่งความคิดเห็นนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผู้พูดอธิบายเพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญ
ครับ
ข้อที่สองครับ การเป็นผู้ฟังที่ดีของสมาชิกในทีม เมื่อสมาชิกคนแรกซึ่งเป็นพนักงานที่มีตำแหน่งต่ำกว่ากำลังนำเสนอแผนงาน สมาชิกคนอื่นๆ รับฟังด้วยความตั้งใจ โดยไม่มีการขัดจังหวะหรือแสดงความคิดเห็นระหว่างพูด สมาชิกทุกคนแสดงความเคารพด้วยการตั้งใจฟังและจดบันทึกสิ่งที่สำคัญครับ หลังจากการนำเสนอเสร็จ ประธานจะเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น ผู้ฟังแสดงความคิดเห็นอย่างตรงประเด็น เช่น ไอเดียของคุณเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียโปรโมทนั้นน่าสนใจมาก แต่ผมอยากทราบข้อข้อเพิ่มเติมเกี่ยวกับงบประมาณที่คาดว่าจะใช้ คุณช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ ความคิดเห็นนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผู้พูดอธิบายเพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญครับ ข้อที่สามครับ การเป็นผู้พูดที่ดี สมาชิกคนต่อมา ซึ่งเป็นหัวหน้าทีม จะนำเสนอแผนการตลาดอย่างกระชับ โดยใช้สื่อการนำเสนอ เช่น สไลด์กราฟิกที่เข้าใจง่าย และพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ เนื้อหาที่พูดก็จะเน้นเฉพาะประเด็นที่สำคัญ เช่น เป้าหมาย ระยะเวลา และผลลัพธ์ที่คาดหวังครับ ในช่วงท้ายการพูด ผู้พูดจะกล่าวว่า หากใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟัง ซึ่งท่าทีนี้จะช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างได้ครับ ข้อที่สี่ การจัดการโดยประธานในที่ประชุม ในระหว่างที่มีการอภิปราย ประธานจะช่วยควบคุมสถานการณ์ เช่น หากเกิดความขัดแย้งที่ขัดแย้งกัน ประธานจะกล่าวว่า ความคิดเห็นของทั้งสองฝั่งนั้นมีประเด็นที่น่าสนใจ ผมขอให้แต่ละฝ่ายสรุปแนวคิดของตนเองภายในสองนาที เพื่อให้ทีมงานทุกคนตัดสินใจร่วมกันครับ หลังการอภิปรายเสร็จสิ้นแล้ว ประธานก็จะสรุปผลการประชุม และมอบหมายงานให้สมาชิกแต่ละคนอย่างชัดเจน เช่น คุณสมชายดูแลเรื่องการติดต่อกับอินฟลูเอนซ์ คุณสุมาลีรับผิดชอบเรื่องการออกแบบคอนเทนต์ ซึ่งประธานจะมีหน้าที่การสื่อสารหน้าที่อย่างชัดเจน เพื่อป้องกันความสับสนหลังการประชุมครับ และข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้าย การจบการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ประธานก็จะกล่าวขอบคุณทุกคนสำหรับความร่วมมือ และสรุปขั้นตอนถัดไปอย่างกระชับ เพื่อให้ทุกคนทราบหน้าที่และแนวทางการดำเนินงานอย่างชัดเจนครับ เหตุผลที่กระผมนำสถานการณ์นี้เป็นการประชุมที่ดีเพราะมี หนึ่ง สมาชิกทุกคนให้เกียรติและรับฟังซึ่งกันและกันครับ สอง ผู้นำเสนอพูดอย่างตรงประเด็นและเปิดโอกาสให้สอบถาม และ สาม ประธานในที่ประชุมจัดลำดับการนำเสนอและควบคุมสถานการณ์ได้ดีเยี่ยมครับ สรุปทั้งหมดได้ว่าการประชุมที่ดีขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งผู้ฟัง ผู้พูด และผู้นำ ทุกคนต้องมีทักษะในการสื่อสาร การรับฟัง และการเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อทีมและองค์กรในการทำงานครับ ซึ่งการนำเสนอรายการ Podcast ของผมทั้งหมดนั้น ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ